สวัสดีครับผมกอฟฟี่เพลินพุงครับวันนี้มีกิจกรรมมาบอกครับผมผมจะมาแจกบัตรอะไรบัตรงาน ViralFest Asia 2017 ครับผมมันคืองานที่จะรวบรวมศิลปินทั่วทั้งเอเชียนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฝั่งเกาหลีจะมีเรนที่ชอบเต้นแก้ผ้าชอบเปิดหัวนม <laughs> ญี่ปุ่นก็จะมี AKB48 ครับผมโอ้ยวงน่ารักใสๆครับผมทางฝั่งไทยเรานะผมก็จะมี Groove Rider ครับผมแล้วก็วงสมเกียรติสางหาจะมากไปนะครับผมในงานนะผมก็จะมีบูธกิจกรรมหลากหลายมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบูธของกินบูธเกี่ยวกับเล่นเกมหรือบูธมินิเวทีครับผมซึ่งในงานเนี่ยจะเจอแก๊ง The Ska ทุกคนครับผมไปทุกคนเลยแต่วันนี้ผมมีบัตรมาแจก4ใบซึ่งในบัตรตัวนี้จะสามารถเข้าคอนเสิร์ตได้ครับผมคอนเสิร์ตเยอะแยะมากมายศิลปินเยอะมากครับผมถ้าใครมาผมครับผมจะพาไปกินฟรีทั่วงานเลยผมจะพาไปตะลุยกินครับผมไม่ว่าในงานคือในงานเขาจะมีบูธของอาหารนะผมเป็น10ประเทศนานาชนิดผมจะพาไปกินครับผมและฟรี ผมจะแจกทั้งหมด4ใบเท่านั้นครับผมงานมีวันที่2ที่3มิถุนายนครับผมหรือเสาร์อาทิตย์นี่แหละที่โชว์ดีซีพระราม9ครับผมข้างๆ RCA นี่แหละไปเจอกันได้ครับผมกติกาเพียงแค่ให้เพื่อนๆครับผมคอมเมนต์ว่าทำไมถึงอยากมางานและอย่าลืมใส่ชื่อ Facebook ตัวเองไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับผมผมจะสุ่มจับผู้โชคดีครับผม4คนที่จะไปร่วมกิจกรรมกันคือในงานน่ะบูธโซนข้างหน้ามันจะฟรีสามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมได้มีบูธอาหารมีบูธเครื่องเล่นอะไรอย่างนี้ต่างๆแต่ในคอนเสิร์ตต้องใช้บัตรซึ่งผมมี4ใบเท่านั้นครับผม ไปเจอกันนะครับผมวันที่2วันที่3มิถุนายนนี้ครับผมแล้วพบกับผมกอฟฟี่ผมจะพาไปกินเลย เจอกันนะครับ